สวัสดีครับผม อยู่กับผม daniel-O ครับ วันนี้อยู่กับ Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้ผมจะมาไกด์ให้ฟังว่าเก็บเวลยังไงตั้งแต่1ยัน 99 นะครับ เพราะว่าผม 99 แล้วผมก็ไม่มีตังค์เปลี่ยน high class ครับ ก็เลยมาอัดคลิปก่อน ตอนแรกว่าจะทำตอน high class นะ โอเค เดี๋ยวผมขาย warp ก่อน ก็คือที่แรกนะครับ ที่แรกเลยก็ ตั้งแต่มาตอนแรกเนี่ยก็อยู่ใน Academy นะ จนกว่าจะเปลี่ยนอาชีพ ดู warp ก็ bug อีก เกมช่วงนี้ bug เยอะจัดๆครับ เดี๋ยวผมขาย warp ก่อน โอเค เวลแรกนะ จนเปลี่ยนคลาสใช่ไหม เราก็อยู่ที่ Academy ก่อน Academy ก็คือที่แรกที่เราเกิดมาเลยนะ อยู่ในอิสูตเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่ ก็อยู่ไปยันเปลี่ยนเลย แล้วก็เปลี่ยนอาชีพในนั้นเลย อย่าออกมานะ ทำ quest อะไรเปลี่ยนอาชีพให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะ step ของผมก็มาพายอนต่อ นี่ เอ้ย ก่อนจะไปพายอนผมอยู่โปลิงนี่ก่อน อยู่โปลิงนี่ยันเลเวล10 พอเลเวล10ปุ๊บ เราก็มาเลย warp มานี้ warp มาที่เมืองพายอน ใครจะเดินก็ได้นะ แต่ไกลหน่อยแต่ผม warp ถ้าเกิดใครไม่มีตังค์ช่วงแรกนะ จะ warp เอาอุปกรณ์ไปแลกเป็นใบ teleport ได้ ในอีเดนอ่ะ เสร็จแล้ว warp มาพายอน เราจะตีนี่ เราจะมา map นี้เลย ตัวที่เราตีส่วนใหญ่นี่ ได้สตรอเบอรี่ไปใช้ด้วยนะ เห็ดมอนเยอะอยู่ได้สบายสบาย ใครจะอยู่ยัน30เลยก็ได้นะ บางคนถ้าตี้มัน 12/12 แล้วมันได้คูณเพิ่มนะเราก็อยู่ยัน30เลยก็ได้ แต่ถ้าใครเบื่อนะ สัก พอถึงเลเวล20ใช่ไหม เราย้ายมานี่ ลงมา1 map จะเป็นเนี่ย พวกเนี้ย บิ๊กฟูดเนี่ย IAP เหมือนกัน อันนี้คือสไตล์ผมนะ ผมอยู่นี่ฮะ30ใช่ไหมพอ30เสร็จผมมานี่เลย ไหนวะออก เนี่ยผมมา map นี้เลย มา map ออกก่อนหมู่บ้านออกเนี่ยวิธีมาก็คือไป teleport ไปกิฟ เราอยู่อีซูใช่ไหม เรา teleport ไปพอนเทล่าแล้วจากพอนเทล่ามาออกได้เลยนี่ดูได้ว่าอันไหน teleport ไหนไหนบ้างแม่งชี้บอกแล้วสะดวกสบาย แต่ถ้าเป็นผมนะ ตอนนี้คนมันเยอะมัน warp ไม่ค่อยได้ผมจะไป save กิฟก่อนแล้วผมเดินมาเนี่ยตามนี้เลยตืดตืดตืดก็จะถึง ออกนี่ผมเก็บยันนู่นเลย40 40เลยนะพอออกมันเวล44ฮะ30ผมเก็บยันแต่30ยัน40พอ40เสร็จ ผมก็ไปทำ quest อีเดน เอาอาวุธ ถ้าเป็นสายบูนะแต่ถ้าเป็นอาโคผมไม่ทำเพราะว่าผมไม่ใช้ ผม buff อย่างเดียวอ่ะพอถึง40ทำ quest อีเดนเสร็จใช่ เราก็นี่เลย ออกดันชั้นหนึ่ง สไตล์ผม อยู่ยัน40พอ40ลงออกดันใช่ไหมออกดันก็นี่เลยออกซอมบี้เยอะมากและหาตี้ง่าย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าใครอยากเอาชัวร์จริงๆนะ45ก่อนก็ได้ อยู่ หมู่บ้านออกยัน45แล้วค่อยลงแต่ส่วนไกด์ผมทำนี่คือ40ผมลงเลย เนี่ยอยู่ไป ได้ยันเปลี่ยนอาชีพนะถ้าเกิดช่วงใกล้ๆเปลี่ยนอาชีพ มันช้าลงไปชั้น2ได้ตัวนี้ดีมาก อยู่ได้ยัน50 5 6 60 50 60ผมอยู่65แบบนี้ผมอยู่ไปยัน65เลย เนี่ย ให้ XP ดีมากตัวนี้มีเยอะด้วยพอ65เสร็จใช่ไหม เราก็จะ ซื้อจากกิฟต์เลยกลับเมืองเลยไม่รอปาร์ตี้งั้นกลับเมือง ซื้อ warp ไปเนี่ย เมืองนากาเนี่ยอเดวารันนะ เสร็จแล้วลงมา2 map 65นะมาหนอนแดง มีคนรับปาร์ตี้เยอะอยู่เหมือนกัน นี่ ก็คือตีตัวนี้เลย มีเยอะมาก ขยะดีด้วยแต่ว่าแม่งไม่ค่อย drop ผมอยู่นี่นะ ยัน75เลย จาก65ถึง75ใช่ไหมผมมา ที่หนอนแดงเลย ยาวๆ พอ75เสร็จ ผมก็เดินกลับ ไปนากาแล้ว warp ไปจูโน่เลย75ผมตีฮาร์ปี้ เนี่ยผมตีเนี่ยมันเยอะมันให้ XP เยอะของ drop ก็แพงนะ ตีหมดเลยเนี่ย ไอตัวนี้ก็ดีอ่อนตัวนี้อ่อนมากแต่ว่าให้ XP พอๆกัน อยู่ Harpy อยู่ไหนนี่ Harpy ผมก็ตีอยู่ map นี้ ยัน 88พอ 88 เสร็จ ผมก็มาหาตี้เนี่ย ผมก็มาหาตี้ตรงนี้ จะมีคนรับตี้อยู่ เอานะครับที่ต่อไปก็เราจะเริ่มเก็บเป็นแบบตี้ใหญ่ละ ผมจะเก็บเป็นตี้ใหญ่ไม่เอาเป็นตี้เดินตีละ ผมก็จะไปนี่แบบนี้ Desert Wolf นะ ก็คือ ให้พระไป save แล้วก็มารับเอา ผมเป็นพระไงผมก็ซื้อใบ warp เนี่ย ไปเมืองนี้ก่อนแล้วผมก็เดิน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 ไป save มา ก็คือเป็น map นี้เลยเป็น Desert Wolf นี่เวล103บางคนอยู่ยัน99ได้เลยนะ88ยัน99ได้เลย แต่ว่าส่วนตัวผมอยู่ map นี้ยัน95นี่แต่ขยะไม่ค่อยดี map นี้ได้เวลแต่ขยะไม่ค่อยดี ผมมาเป็นตี้ใหญ่นะส่วนใหญ่จะวิ3ตัว Priest 3ตัวลาก2ตัว Bard Dancer อะไรประมาณนี้ ผมอยู่ สไตล์ผมก็คืออยู่นี่ยัน95พออยู่95เสร็จใช่ไหม เรามานี่ ที่เขาเรียกว่าแมกมาเนี่ยผม พอ95เสร็จผมก็มาตี้ใหญ่เหมือนเดิมนะสไตล์เดิม แล้วก็อยู่เนี่ยอยู่แมกมาชั้น2ยัน99เลย ใช้เวลาไม่นานอะประมาณ แป๊บเดียวถ้ากดคูณอะไม่ถึง4ชั่วโมงอะ95ถึง หรืออาจจะถึงก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ ไม่ได้จับเวลาเหมือนกันแต่ว่ามันเร็วมากเร็วกว่าตอนเซิร์ฟเก่ามาก ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะ ก็คือเวล1เวล1ถึง5ก็คือจะอยู่ที่ Academy นะครับจนเปลี่ยนอาชีพ หลังจากนั้นออกมาเก็บนี่โบลิ่ง แบบนี้จน เวล10นะครับ หลังจากเวล10แล้ว ผมก็มาเก็บสปอร์ เก็บสปอร์จน30นะสปอร์หรือบิ๊กฟูดก็ได้เนี่ย2แบบเนี้ย ถึง30พอเก็บถึง30เสร็จผมก็จะไป ออกครับ นี่30ออกถึง40แล้วก็ทำ quest อีเดน40ก็คือจะทำที่ map นี้เลยมันก็สะดวกโอเค พอ40ผมก็ลงดันครับ40ลงดัน โอเค ถึง65เลยนะอยู่ถึง65พอ65เราก็มา Harpy ครับ ตรงนี้ ฮาปี้เสร็จถึง 88 ยังพลาด 65 เสร็จไปหนอนแดงก่อนดิ ไปหนอนแดงเสร็จแล้วก็ค่อยไปฮาปี้ 75 นะ ไปฮาปี้ตอน 75 ถึง 88 โอเค หลังจากนั้นครับ พอ 88 Desert Wolf ยาวเลยครับ ยาวยัน 95 แล้วก็ไปแมกมาครับ ไปแมกมาชั้น 2 นี่ แมกมาชั้น 2 ปึ๊บ ยัน 99 โอเค อันนี้ก็เป็นไกด์ส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเกิดใครมีที่เวลดีๆ หรืออะไรก็เม้นบอกผมไว้ข้างล่างด้วย ผมจะได้ไปบ้าง โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบาย